อันนี้เป็นสวนหย่อมค่ะ สวนหย่อมนะคะ เอ่อ ปลูกต้นชาฮอกเกี้ยน ไว้ล้อม ล้อม เอ่อ ต้นประดู่ใหญ่นะคะ อันนี้ลำต้นประดู่ใหญ่ ฝน ฝนหลังฝนตกก็เลยย่างชมนะคะ นี่ก็อีกกระถางหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นบกเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นต้นบกนะคะ ต้นบก ต้นบกก็จะปลูกต้นเทียนทองไว้ค่ะนี่ เป็นหย่อม เป็นคล้ายๆสวนหย่อมเนาะ ล้อมต้นบก เพื่อให้มันดูมีสีสันนะคะ โอ้ย หญ้าขึ้นหลายเนาะ ฝนตก ใบไม้ตกใส่นะคะ ต้นหญ้าขึ้นหลาย คนงานก็บ่อยู่นะคะ นี่อีกกระถางนี่บ่ค่อยงามค่ะ ต้น ต้น เอ่อ ต้นเข็ม เพราะว่าหมามันมาคุ้ยไหมคะ โอ้ย หญ้าขึ้นหลาย สับปะรดสีกะ เอ้า แสดงมา เอ้ย หมามันมาดึงอีกแล้วได้นี่ ตาย พอใบมันหักเบิด หญ้าหลายขนาดฝนเนี่ย ใบหัก เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ บ่งามเลยต้นเทียนทอง โอ้ย เบิ่งดูมันมาขวำกระถางป้าอ้อยนะคะ กระถางตก <laughs> เอ้า เห็ดหยังนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็ดหยังฮะ คือเห็ดปวกแท้ เห็ดปวกน้อยบ่ โอ้ บ่แม่น เห็ดหยังน้อค่ะนี่ เห็ดหยังค่ะนี่ เพิ่นได้ฮู้ มันอยู่ขึ้นตอ ตอนี่มันตอต้นหยังก็หึ
บก
ตอต้นบกเด้ เอาบ่รู้ล่ะค่ะ ต้นเห็ดหยัง <laughs> เดี๋ยวไป ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งดู ต้นนี้ก็ปลูกชาฮกเกี้ยนมั่งนำนะคะ เอากระถางแจกันนี่ก็ตาย ตายเบิด แล้วก็ชาฮกเกี้ยนนะคะ เอา เอาแม่นเห็ดหยังละบัดนี้ <laughs> เห็ดหยังละ ว้าย คือหลายแท้ หลายแท้ ป๊าด ออกมาพื้นดิน เอ้า เจ้าบ่เห็นจักเทื่อบ่นี่ โอ้ ป้าอ้อยบ่ได้ย่างออกมาทางนี้จักเทื่อ เอาเห็ดอีหยัง เห็นแต่ลุงเพิ่นว่าเห็ดฟางมันออกทางพู้น อันนี้บ่เห็นนะคะ เห็ดหยังนี่ เห็ดตายเบื่อบ่น้อ เอามันก็เกิดอยู่ขี้ดินหลายแท้ มึงดูค่ะเนี่ย ว้าวว้าวว้าวเห็ดอะไรเนี่ย เอ้ามันก็เกิดอยู่พื้นถนนคะ เนี่ยยาวมาเพีย เอ้า <laughs> มึงดูอัน อันตุมๆนี่แม่ เออน้อยๆขึ้น เอามันก็ขึ้นไป ล่ามไปมองจอดรถ เขาขับรถออกมาก็เหยียบเบิดได้นี่ แต่ เอาเบิ่งดูค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งอ่อนซ่อนแต่เฮ็ดคันมันกินได้คือสิดีแท้นี่หึ พุ่นน่ะ พุ่นแม่ค่ะยาวไปพุ่นปุ๋ย <laughs> เคยเห็นเด้อ ฮอดหน้าร่องรถเลยมันเป็นพื้น โอ้ยยุงก็มี นี่ไหมคะน่ะ เออ พุ่นน่ะ ถ้ามันคือว่าเป็นเห็ดอันนั้นให้แน่เนาะ เห็ดเพาะเนาะ <laughs> เห็ดเพาะก็จะดีเนาะแซ่บๆนะมึงดู นี่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดที่ที่กินบ่ได้เนาะ พุ่นน่ะว้าย เห็ดอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นต้นสะเดาใหญ่นะคะ ก็ทำเป็น สวนหย่อมไว้แต่ว่ามาเห็นเห็ดไล่ตรวจตะพูนมา